สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่เอ่อกำลังเป็นที่สนใจกันมากเลยนะครับ เรื่องแนวทางใหม่เกี่ยวกับการนำ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ มาใช้ในงานศาลยุติธรรมของไทยเราเนี่ยแหละครับ เป็นเรื่องที่เอ่อทั้งน่าสนใจแล้วก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะคะ
ครับ ข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากข่าวหลาย ๆ ที่เลยครับ ที่พูดถึงคำแนะนำ ห้า ข้อ ซึ่งประกาศโดยท่านประธานศาลฎีกาคนปัจจุบัน ท่านชนาการธีรเวชพลนะครับ ถือเป็นทิศทางที่น่าจับตามาก
อ๋อ คำแนะนำห้าข้อนั้นนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจให้มากขึ้นว่า เอ๊ะ ระบบยุติธรรมไทยเราเนี่ยกำลังปรับตัวยังไง กับเรื่อง เอ ไอ กำลังหาจุดสมดุลยังไง ระหว่างการใช้ประโยชน์จากมันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ กับเอ่อการปกป้องหลักการสำคัญสำคัญ อย่างความยุติธรรม ความเป็นกลาง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือความเป็นอิสระของผู้พิพากษา
อืม ค่ะ การสร้างสมดุลตรงนี้สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ เราจะมาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงในทางปฏิบัติ คือการออกคำแนะนำชุดนี้มาเนี่ยมันก็สะท้อนว่าเออระบบศาลก็มองเห็นประโยชน์ของ เอ ไอ นะ แต่ก็ยังระมัดระวังตัวสูงอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็น่าคิดนะครับว่าอนาคตกระบวนการยุติธรรมเราจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ เป็นก้าวที่ต้องจับตามองจริง ๆ ค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นหลักเลย หัวใจของแนวทางนี้ก่อนเลย จุดยืนที่ชัดเจนมากจากศาลฎีกา ก็คือว่าเปิดทางให้ใช้ เอ ไอ ได้นะ แต่ใช้เป็นเครื่องมือเสริมประสิทธิภาพการทำงานเท่านั้น
ค่ะ แค่เสริมประสิทธิภาพ
ใช่ครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้เลย เป็นเหมือนกฎเหล็กว่าห้ามเด็ดขาด คือห้ามเอา เอ ไอ มาใช้ในการตัดสิน หรือมาชี้ขาดข้อพิพาทในคดี
อืม ชัดเจนมากนะคะ ข้อนี้
ครับ อันนี้คือตามคำแนะนำของท่านประธานศาลฎีกาโดยตรงเลย
การวางกรอบตรงนี้เอ่อถือว่าสำคัญมากนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย เหตุผลหลักๆ เลยที่ต้องจำกัดบทบาท เอ ไอ ไว้แค่การสนับสนุน ก็เพราะว่าเอ่อเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เราใช้ใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันยังยังไม่สมดุลพอค่ะ ที่จะให้มาทำหน้าที่ตัดสินคดีได้เลย
อ๋อ ยังมีข้อจำกัดอยู่
ใช่ค่ะ คือการพัฒนา เอ ไอ มันต้องใช้ข้อมูลเยอะมากใช่ไหมคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ครบถ้วน หรืออาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าอคติแฝงหรือ bias ซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าเอาไปใช้ตัดสินตรงๆ เนี่ย เอ่อ มันอาจจะนำไปสู่ผลที่ไม่เป็นธรรมได้ค่ะ
ครับครับเข้าใจเลย
แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นอีกนะคะ การพิจารณาคดีเนี่ยมันต้องอาศัยหลักกฎหมาย ต้องเข้าใจบริบทสังคมวัฒนธรรม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ คือดุลพินิจของผู้พิพากษา
ดุลพินิจนี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นกระบวนการคิดวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมากนะคะ ต้องใช้ทั้งประสบการณ์ ความเห็นอกเห็นใจ การตีความกฎหมายให้เข้ากับข้อเท็จจริงในแต่ละเรื่องไป ซึ่งเอ่อ เอ ไอ ตอนเนี้ยมันยังทำตรงนี้ไม่ได้
อืม ยังแทนมนุษย์ไม่ได้ในส่วนนี้
ค่ะ อาจจะยังทำไม่ได้เลยในแบบเดียวกับมนุษย์ การตัดสินใจของผู้พิพากษาก็เลยยังเป็นหัวใจหลักอยู่ค่ะ ที่ทดแทนไม่ได้
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือมอง เอ ไอ เป็นเหมือนผู้ช่วยที่เก่งมากคนหนึ่ง
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่ไม่ใช่คนตัดสินใจสุดท้าย ทีนี้เราลองมาลงรายละเอียดคำแนะนำ ห้า ข้อกันนะครับ เริ่มข้อแรกเลย การใช้ เอ ไอ อย่างมีความรับผิดชอบ อันนี้ดูเหมือนจะกว้างๆนะครับ มันหมายถึงอะไรกันแน่ครับในทางปฏิบัติ
ค่ะคำว่ามีความรับผิดชอบในที่นี้เนี่ยมันครอบคลุมหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ผู้พิพากษาหรือเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยต้องเข้าใจจริง ๆ ว่า เอ ไอ มันไม่ใช่เครื่องมือวิเศษนะ มันมีข้อจำกัด มันไม่ได้เข้าใจบริบททุกอย่างเหมือนคนเรา
ครับ
ดังนั้นเวลาใช้ก็ต้องระมัดระวังต้องรู้ตัวเสมอว่า ผลที่ได้จาก เอ ไอ มันเป็นแค่ข้อมูลประกอบนะ ไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
อ๋อ ต้องตระหนักถึงข้อจำกัดมัน
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่สอง ความรับผิดชอบยังหมายถึงการไม่ไปพึ่ง เอ ไอ มากเกินไป แบบว่าจนเราละเลยการตรวจสอบหรือการใช้ดุลพินิจของตัวเอง
ครับผม
เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะผิดพลาดได้ หรือทำให้งานมันขาดความเรียบร้อยรอบคอบไป ก็คือต้องสร้างสมดุลค่ะระหว่างการใช้ความเร็วประสิทธิภาพของ เอ ไอ กับการรักษาคุณภาพ ความรอบคอบของคนทำงานเอง
หมายความว่าต่อให้ เอ ไอ มันช่วยร่างเอกสารสรุปข้อมูลได้เร็วปรูดปลาดแค่ไหนเนี่ย คนใช้ก็ยังต้องกลับมาอ่านทวน ตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็พิจารณาเนื้อหาเองละเอียดอยู่ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ อันนั้นคือหัวใจของความรับผิดชอบในข้อนี้เลย คือไม่ปล่อยให้ เอ ไอ ทำงานแทนเราไปเลย โดยไม่มีการควบคุมตรวจสอบอย่างดี ซึ่งมันก็นำไปสู่ประเด็นที่ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเรื่องข้อมูล
ครับ มาถึงข้อ สอง พอดี การรักษาความลับและข้อมูลส่วนบุคคล ข้อนี้เหมือนจะเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็จำเป็นมากๆ มาก ๆ เลยในบริบทของศาล เพราะศาลนี้เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เอ่อละเอียดอ่อนมากๆนะคะคำแนะนำข้อนี้บอกชัดเจนเลยค่ะ เป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะ ว่าห้ามเอาข้อมูลราชการที่เป็นความลับ อย่างข้อมูลในสำนวนคดี หรือข้อมูลส่วนตัวของคู่ความพวกชื่อที่อยู่เบอร์โทร หรืออะไรก็ตามที่ระบุตัวตนได้เนี่ย ห้ามเอาไปใส่ในระบบ เอ ไอ ใด ๆ ก็ตาม
ครับ
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมาย หรือว่าไม่ได้ผ่านกระบวนการทำให้ข้อมูลมันนิรนามก่อนอย่างเหมาะสม
ทำไมถึงต้องเน้นข้อนี้ขนาดนี้ครับ ความเสี่ยงในศาลมันมากกว่าที่อื่นเหรอครับ
ความเสี่ยงสูงมากค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ ข้อมูลในสำนวนคดีเนี่ยอาจจะมีทั้งข้อมูลสุขภาพ การเงิน เรื่องส่วนตัวมากๆของคู่ความ
ครับ จริงด้วย
ถ้าข้อมูลพวกนี้มันหลุดออกไป ไม่ว่าจะเพราะระบบผิดพลาด หรือมีคนแอบเข้ามาดู ผลกระทบมันร้ายแรงมากนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องละเมิดสิทธิส่วนบุคคลตามกฎหมาย พี ดี พี เอ ที่เรารู้จักกัน
อืม ครับ
แต่มันกระทบไปถึงความเชื่อมั่นของคนทั่วไป ที่มีต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยนะคะ การรักษาความลับก็เลยเป็นเหมือนรากฐานของความไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อศาลค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เรื่องความเชื่อมั่นนี่สำคัญจริง ๆ ซึ่งก็โยงไปข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อ สาม ต้องยึดมั่นในความเป็นอิสระของผู้พิพากษา ข้อนี้ก็ดูเป็นหัวใจสำคัญอีกข้อเลย
เป็นเสาหลักเลยก็ได้ค่ะข้อนี้ ความเป็นอิสระของผู้พิพากษา ก็คือการที่ท่านสามารถพิจารณาตัดสินคดีได้ โดยไม่มีใครหรืออะไรมามีอิทธิพลหรือกดดันได้ ไม่ว่าจากข้างนอก หรือแม้แต่จากเทคโนโลยีที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ
ข้อกังวลหลักๆ ก็คือ ถ้าผู้พิพากษาเริ่มไปพึ่งพาการวิเคราะห์ หรือข้อเสนอแนะจาก เอ ไอ มากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า automation bias
Automation bias
ค่ะ คือการที่เราเผลอคล้อยตามสิ่งที่ระบบอัตโนมัติบอก โดยไม่ได้ตั้งคำถามกับมันมากพอ ซึ่งมันอาจจะบั่นทอนความเป็นอิสระในการใช้ดุลพินิจของเราไปโดยไม่รู้ตัวได้ค่ะ
อ๋อ มันอาจจะไม่ได้มาแบบชัดๆว่า เอ ไอ สั่งให้ตัดสินแบบนี้นะ แต่อาจจะมาในลักษณะที่เอ่อ เอ ไอ มันนำเสนอข้อมูล หรือวิเคราะห์แนวโน้มบางอย่าง ที่มันอาจจะชี้นำความคิดผู้พิพากษาไปในทางใดทางหนึ่งแบบอ้อมๆอย่างนี้หรือเปล่าครับ
เป็นไปได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ทั้งแบบชัดเจน ทั้งแบบเนียนๆ คำแนะนำก็เลยระบุห้ามเด็ดขาดไปเลยค่ะว่า ห้ามใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อเท็จจริงในลักษณะที่จะนำไปสู่การตัดสินคดี หรือใช้ เอ ไอ ชี้นำผลคดี ไม่ว่าจะประเมินพยานหรือเสนอแนวทางตัดสินก็ตาม
ครับผม
บทบาท เอ ไอ ต้องอยู่แค่ให้ข้อมูลดิบหรือจัดการข้อมูลเบื้องต้นจริง ๆ ส่วนการประเมินค่า การตีความ การตัดสินใจสุดท้ายเนี่ย ต้องมาจากผู้พิพากษาเท่านั้นค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินนั้นมาจากกฎหมายและข้อเท็จจริงจริง ๆ
ถ้าอย่างนั้นคำถามต่อมาคือ แล้ว เอ ไอ จะมาช่วยตรงไหนได้บ้างล่ะครับ ถ้าห้ามใช้ในการวิเคราะห์เพื่อตัดสิน ซึ่งข้อแนะนำข้อ สี่ ก็ให้คำตอบไว้นะครับ คือให้ใช้สนับสนุนงานด้านธุรการและงานวิชาการ ส่วนนี้ขยายความได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ส่วนนี้ก็คือการบอกว่าขอบเขตที่อนุญาตให้ใช้มีอะไรบ้าง ซึ่งก็ยังมีประโยชน์มาก ๆ นะคะ อย่างงานธุรการ เช่น ช่วยจัดการเอกสารในสำนวนคดี จัดตารางนัดพิจารณาคดี ติดตามสถานะคดี หรือแม้แต่ช่วยร่างเอกสารธุรการง่าย ๆ ที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาคดีโดยตรง
อ๋อ พวกงานเอกสารงานจัดการ
ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยลดภาระงานเอกสารที่หนักมาก ๆ ของเจ้าหน้าที่ศาลลงได้เยอะเลยค่ะ
ครับ
ส่วนงานวิชาการก็เช่น ใช้ เอ ไอ ช่วยค้นคว้าข้อมูลกฎหมาย คำพิพากษาฎีกาที่เกี่ยวข้อง หรือบทความวิชาการเร็วๆ หรืออาจจะใช้ช่วยเอ่อสรุปประเด็นสำคัญจากเอกสารวิชาการยาวๆ เพื่อให้ผู้พิพากษาหรือผู้ช่วย เอ ไอ เข้าใจภาพรวมได้เร็วขึ้น
อืม ก็มีประโยชน์เยอะอยู่
แต่มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ คือไม่ว่าจะใช้ เอ ไอ ช่วยงานด้านไหนก็ตาม คำแนะนำข้อนี้ย้ำมากๆ มาก ๆ ว่า ต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องและความครบถ้วนของข้อมูลหรือผลลัพธ์ที่ได้จาก เอ ไอ ทุกครั้งทุกชิ้น ก่อนจะเอาไปใช้งานจริง หรือเอาไปอ้างอิงเด็ดขาดเลยค่ะ
การตรวจสอบซ้ำนี่ดูจะเป็นธีมหลักที่โผล่มาในหลายข้อเลยนะครับทำไมต้องย้ำเรื่องตรวจสอบขนาดนี้ครับ โดยเฉพาะงานธุรการงานวิชาการที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวกับการตัดสินคดีโดยตรง
เพราะว่าแม้งานที่ดูเหมือนเป็นงานสนับสนุนเฉยๆเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการพิจารณาคดีได้ค่ะ ลองคิดดูว่าถ้า เอ ไอ ค้นฎีกามาให้ แต่ดันให้ข้อมูลผิดหรือตกหล่นฎีกาสำคัญไป
อ๋อ ครับ
มันอาจจะทำให้ผู้พิพากษาเข้าใจหลักกฎหมายผิดไปได้เลยนะคะ หรือถ้า เอ ไอ สรุปข้อเท็จจริงจากเอกสารมาผิด ก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดไปตั้งแต่ต้น
จริงด้วยครับ
การตรวจสอบก็เลยเหมือนเป็นด่านสุดท้ายค่ะ ที่จะกรองความผิดพลาดจาก เอ ไอ ไม่ให้ไปกระทบกระบวนการยุติธรรมได้ มันคือการยืนยันว่าเอิงถึงจะใช้เทคโนโลยีช่วยนะ แต่ความรับผิดชอบสุดท้ายก็ยังอยู่ที่คนอยู่ดี
ชัดเจนครับ เหมือนมีผู้ช่วยแต่เราก็ยังต้องตรวจงานรับผิดชอบงานสุดท้ายอยู่ดี มาถึงข้อสุดท้ายครับ ข้อ ห้า การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม ข้อนี้เหมือนจะโยนหน้าที่ไปให้หน่วยงานกลางดูแลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อนี้เป็นการวางแนวทางสำหรับภาพรวมขององค์กรเลย คือมอบหมายให้หน่วยงานหลัก อย่างสำนักงานศาลยุติธรรม เป็นคนรับผิดชอบในการคัดเลือก จัดหาหรืออนุมัติ เทคโนโลยี เอ ไอ ที่จะเอามาใช้ในระบบศาล ซึ่งกระบวนการคัดเลือกนี้ก็ต้องดูรอบคอบหลายด้านเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ดูว่ามันเก่งอย่างเดียว
ต้องดูอะไรบ้างครับ
ปัจจัยสำคัญก็เช่น ความน่าเชื่อถือของบริษัทที่พัฒนา ความปลอดภัยของระบบ ต้องมั่นใจว่ามีมาตรการป้องกันข้อมูลรั่วไหล แล้วก็สำคัญมากคือต้องสอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบต่างๆ ของไทย โดยเฉพาะ พี ดี พี เอ แล้วก็ระเบียบเรื่องการรักษาความลับทางราชการด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ก็อาจจะต้องดูเรื่องความโปร่งใสของ เอ ไอ ด้วย ว่าพอจะอธิบายได้ไหมว่ามันทำงานยังไงให้เรามั่นใจได้
แสดงว่าไม่ใช่ เอ ไอ ตัวไหนก็ได้ที่จะเอาเข้ามาใช้ในศาลได้เลย ต้องผ่านการกรองจากส่วนกลางก่อน เพื่อให้มั่นใจทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัย
ถูกต้องค่ะ เป็นการสร้างมาตรฐานกลางแล้วก็ควบคุมคุณภาพ เพื่อให้การนำ เอ ไอ มาใช้ในศาลต่างๆ มันไปในทางเดียวกันแล้วก็ปลอดภัยที่สุดค่ะ
พอเรามองภาพรวมทั้ง ห้า ข้อแนะนำนี้แล้ว มันสะท้อนภาพอะไรที่ชัดขึ้นบ้างครับ เกี่ยวกับทิศทางศาลไทยกับ เอ ไอ
ภาพที่ชัดที่สุดเลยนะคะ คือการเดินหน้าอย่างระมัดระวังค่ะ เป็นความพยายามที่จะสร้างสมดุลที่เอ่อละเอียดอ่อนมากๆ ระหว่างการเปิดรับนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ กับการปกป้องคุณค่าหลักที่เป็นหัวใจของกระบวนการยุติธรรม
ครับผม
ก็คือความยุติธรรม ความเป็นกลาง ความรับผิดชอบ ความเป็นอิสระของผู้พิพากษา แล้วก็การรักษาความลับข้อมูล ธีมหลักที่ย้ำตลอดเลยก็คือ AI เป็นผู้ช่วยไม่ใช่ผู้ตัดสิน
ผู้ช่วยไม่ใช่ผู้ตัดสิน
ใช่ค่ะ แนวทางเนี้ยพยายามจะบอกว่าเออเราเห็นประโยชน์ AI นะ ในการช่วยแบ่งเบาภาระงานบางอย่างทำให้กระบวนการเร็วขึ้น แต่เรายังไม่พร้อมและอาจจะไม่ยอมรับเลยที่จะให้ AI มามีบทบาทในการตัดสินใจ หรือใช้ดุลพินิจแทนคน เพราะความยุติธรรมในสายตาของศาลไทย ยังต้องผูกอยู่กับความเป็นมนุษย์ของผู้พิพากษาค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันตุลาการในระยะยาว
ซึ่งเมื่อมองจากมุมของสื่อหรือแหล่งข่าวต่างๆ ที่รายงานเรื่องนี้ ก็ดูจะตีความไปทางเดียวกันนะครับ คือมองเป็นว่าเป็นก้าวสำคัญ ที่แสดงว่าระบบยุติธรรมไทยก็ไม่ได้นิ่งเฉย พยายามปรับตัว
ค่ะ
แต่ก็ทำอย่างรอบคอบ ไม่ได้แบบเผลอเทคโนโลยีใหม่จนลืมดูผลกระทบความเสี่ยง
อืม ใช่ค่ะ
เป็นการพยายามจะเก็บเกี่ยวประโยชน์จาก AI โดยไม่ให้หลักการพื้นฐานเดิมต้องสั่นคลอนไป ถ้าให้สรุปสั้นๆ ก็คือ ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคการใช้ AI ในศาลแบบค่อยเป็นค่อยไป มีกรอบชัดเจน เน้นบทบาทสนับสนุนงานเบื้องหลัง และยังคงสงวนอำนาจตัดสินใจในเนื้อหาคดีไว้กับผู้พิพากษาที่เป็นมนุษย์อย่างเคร่งครัดเลย
ซึ่งก็เป็นแนวทางที่เอ่อสมเหตุสมผลมากนะคะ ถ้าดูจากความสามารถข้อจำกัดของ AI ที่เรามีตอนนี้ แต่ทีนี้มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อไปอีกนะคะสำหรับอนาคต
อย่างไรครับ
คือแนวทาง ห้า ข้อนี้เนี่ยมันร่างขึ้นมาบนฐานของ AI ในยุคปัจจุบันใช่ไหมคะ ที่เรายังมองเห็นข้อจำกัดมันค่อนข้างชัด ทั้งเรื่องความไม่สมบูรณ์ การขาดความเข้าใจบริบท หรือการที่มันยังไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสามัญสำนึก หรือดุลพินิจแบบคนเรา
ครับ
แต่ถ้าเรามองไปข้างหน้าล่ะคะ อีก ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ถ้า AI มันพัฒนาไปไกลกว่านี้มากๆล่ะคะ
อืม น่าคิดครับ
ลองนึกภาพ AI ที่วิเคราะห์ข้อมูลซับซ้อนได้แม่นยำมาก ลดอคติแฝงได้เยอะ เรียนรู้ปรับตัวได้เก่งขึ้น จนกระทั่งเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการเป็นเครื่องมือสนับสนุน กับการเป็นผู้ช่วยในการตัดสินใจเนี่ย มันเริ่มเบลอๆ ไม่ชัดเหมือนทุกวันนี้
อือฮึ
ถึงจุดนั้นระบบยุติธรรมทั่วโลกเลยนะคะ รวมถึงของไทยเราด้วยจะต้องปรับตัวยังไง เราจะยังยึดหลักเดิมได้ไหมว่าการตัดสินใจสุดท้ายต้องอยู่ที่มนุษย์เท่านั้น หรือเราอาจจะต้องนิยามความหมายของดุลพินิจหรือความเป็นอิสระกันใหม่ ในบริบทที่มี AI ที่เก่งมากๆเข้ามาเกี่ยวข้อง
โอ้โห เป็นคำถามที่ท้าทายมากจริง ๆ ครับ เพราะมันไปแตะถึงรากฐานความเชื่อที่เรามีต่อกระบวนการยุติธรรมเลย
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องปรัชญา จริยธรรม แล้วก็ความคาดหวังของสังคมที่มีต่อความยุติธรรมด้วย แนวทางปัจจุบันเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ในการรับมือกับเทคโนโลยีระลอกแรก แต่คลื่นลูกต่อไปที่อาจจะใหญ่กว่าเดิมเนี่ย เราคงต้องเตรียมพร้อมที่จะทบทวน ปรับปรุง หรืออาจจะต้องสร้างกรอบคิดใหม่ ๆ เลย เพื่อรับมือกับความท้าทายที่ซับซ้อนขึ้นในอนาคตค่ะ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าสำหรับวงการกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมทั่วโลกเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ